มาแจกหมูครับ มาครับ เริ่มกันเลย มีแจกเรื่อยๆทุกวันนะครับ ใครไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ รอบหน้าหรือว่าพรุ่งนี้ก็มีนะครับ ถ้าผมจับไม่พลาดเลยมันจะได้ 14 ตัวนะ โอเค พลาดละ พลาดละ โอเค พลาดแล้วครับ เฮ้ย เอ้า น้อง เอ้า โอเค ไม่ต้องเอาแล้วครับ จับไม่ติดเลย เฮ้ย อุตส่าห์เตรียมมาตั้งเยอะ โอเค ฟาร์มเต็มไม่มีใครจับเลยเหรอ หึ โอเค มีคนจับอยู่ เฮ้ย น้อง โอ้โห สองครั้ง หนึ่งครั้ง โอ้ สมาชิกเอ้ย เดี๋ยวผมผสมชดเชยแล้วกันครับ น่าเกลียดเกินอ่ะ จับได้แค่ตัวสองตัว น่าเกลียดเกิน น่าเกลียดเกิน ไม่ไหว รับไม่ได้ โอ้โห แล้วได้หมู ผสมชดเชยแล้วได้หมูแบบ ได้หมูตัวนี้นะ โอ้โห ไวมาก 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 โอ้โห ค้างเรียบร้อย โอ้โห มา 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 ต่อ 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 อย่าค้างน้อง โอเค โอเค ได้กะโหลกตัวนี้ ตัวผู้นะ ตัวเมียจับไม่ติดเลย โทษทีเพื่อน จับติดแค่สองสามตัวมั้งเมื่อกี้ เซ็งเลยครับ มีแจกเรื่อยๆทุกวันนะครับ โอเค เทนงู ตัวผู้อีกแล้ว ยินดีกับคนที่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวแจกเรื่อยๆทุกวันนะ โอเค ประมาณนี้ ผิดพลาดอะไรขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยหาคอกที่มันเต็มๆมารีหรือว่ายังไง จะได้ไม่ต้องจับเสี่ยงอยู่เนี้ย ไม่ชัวร์เลย โทษทีครับ ผิดพลาดประการใดขออภัย มีแจกเรื่อยๆนะ ถ้าแบบ โอเค